นอกเหนือจากความสงบไม่มีในโลกแล้วนี่คือความสุขเมื่อจิตใจนิ่ง ก็เกิดความสงบขึ้นและเมื่อสงบก็เป็นสุข ความสุขเกิดจากจิตสงบนั้นอาจกล่าวได้ว่าเป็นความสุข ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของมนุษย์แล้ว จิตเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดของร่างกายจิตเป็นผู้นำ ส่วนร่างกายเป็นเพียงผู้ปฏิบัติตามคำสั่งของจิตอุปมาดังม้ากับคนขี่ ผู้ขี่คุมบังเหียนบังคับมาด้วยความชำนาญก็จะเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างราบรื่น แต่ถ้าหากว่าผู้ขี่ม้าไม่ได้รับการฝึก อย่างชำนิชำนาญหรือตั้งอยู่ในความประมาทจนเกินไปก็จะพลาดท่าตกม้าหรือเดินทางไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่ต้องการได้ท่านจะเปรียบเทียบว่าม้าแหกคอก ช้างปลอกแตกท่านจะไปไม่รอด เพราะฉะนั้นความสุขอันเกิดจากจิตสงบเป็นความสุขที่ซื้อหาได้ยาก ความสุขอันเกิดจากจิตสงบเป็นความสุขที่ซื้อหามาด้วยราคาถูกที่สุด ราคาถูกที่สุดแต่กลับมีคุณค่ามหาศาล ยิ่งกว่าสมบัติพัสถานใดๆทั้งสิ้น ความสุขของจิตที่แท้จริงจะเกิดขึ้นกับบุคคลที่หมั่นฝึกฝนหรืออบรมจิตอยู่เสมอสม่ำเสมอ การฝึกจิตหรือฝึกสมาธิในทางพระพุทธศาสนา เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากรรมฐาน
นั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องสองอันนั่นแหละเทน้ำออก
แปลว่าเป็นที่ตั้งของการกระทำซึ่งแปลแบ่งออกเป็นวิธีปฏิบัติ
ไม่ล้างแล้วลูกล้างแล้วเทน้ำออกก่อนลูกเนี่ย
ได้สองประการหนึ่งสมถกรรมฐานแปลว่าการทำจิตให้สงบหรือทำสมาธิตามอุบายที่กำหนดไว้ให้ สองวิปัสสนากรรมฐานแปลว่าการฝึกจิตให้รู้แจ้งเห็นจริงในชั้นสูงหรืออาจกล่าวได้ว่าทำปัญญาให้เกิดรู้แจ้งเห็นสภาพตามความเป็นจริงนั้น แต่ในที่นี้จะเสนอเพียงแนวทางการฝึกเบื้องต้น เนื่องเบื้องต้นเท่านั้นที่เรียกว่าสมาธิการศึกษาตามลำดับไป ก็จะมองเห็นเด่นชัดได้คือสติปัฏฐานสี่ ธรรมที่ทำลายใจไม่เป็นสมาธิ ได้อย่างไรโปรดได้รับทราบไว้
เอามาทั้งสองอันเอาไปทางโน้นนี่ลูก
ท่านจะไม่มีสมาธิเบื้องต้นหนึ่งโกธะความโกรธ สองอุปนาโหการผูกโกรธ สามลบหลู่บุญคุณท่านสี่ตีเสมอท่าน ห้าความริษยาหกความตนีเจ็ดมารยาสาไถ แปดธรรมพะหัวดื้อหัวรั้น เก้าสาลัมโพแข่งดี 10เป็นคนถือตัว11อติมะดูหมิ่นท่าน12มะโทความมัวเมา และ13ปมาโทความประมาท14ถินมิทะความง่วงเหงาหอนนอน15กินมาก ตันตีอาลาสยังเกียจคร้านต่อหน้าที่ ทุกพลังอ่อนแอท้อแท้ใจ ปาปมิตตุปะเสวีคบมิชั่ว รูปังยินดีในรูปสัทธังยินดีในเสียงคันทางชอบในกลิ่น ละสังติดรสโผฏฐัพพังยินดีในสัมผัส ขุทปีปาสาเห็นแก่กินเห็นแก่ตัว คนไหนเห็นแก่กินเห็นแก่ตัวเห็นแก่นอนรับรองไม่ได้สมาธิจะประการใดก็ออกความหมายอย่างที่กล่าวมาแล้วทุกประการ ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ถ้าได้อันนี้ท่านจะมีความเข้าใจ ท่านจะรู้เหตุผลอย่างข้างต้นที่กล่าวมาแล้ว โดยการฝึกปฏิบัติสมาธิกรรมฐานเป็นต้น จะได้ผลอย่างสมค่าปรารถนาทุกประการเพราะดังนั้น ที่ท่านมาปฏิบัติกรรมฐานกัน ต้องรู้เหตุการณ์ตัดปริโภคกังวลก่อนเป็นข้อแรก ที่ตั้งใจมาในวัดตัดปริโภคกังวลคืออย่าห่วงสามีภรรยาอย่าห่วงครอบครัวอย่าห่วงลูก อย่าห่วงหลาน อย่าห่วงกิจการโครงการเอาทิ้งไว้ก่อน สองตัดปริโภคกังวลความรู้วิชาการท่านอย่าความรู้มาแข่งกับภาคปฏิบัติท่านจะรู้จริงไม่ได้ เหมือนอย่างเนี้ยบางแห่งเขาสอนยันยาน16เลยคิดว่าได้เราได้เลยก็ผสมผสมอุปาทานยึดเป็นญาณไป ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นต้องทิ้งวิชาการเสีย อย่าเอาความรู้ขึ้นมาเอามาแทรกแซงในการปฏิบัติความรู้มันจะออกหน้าความปฏิบัติจะถอยหลัง ท่านจะไม่รู้ของจริงนะ ท่านจะรู้ของปลอมได้อย่างแน่นอนนี่สำคัญมากเพราะฉะนั้นท่านก่อนจะมาไหว้กันขอเจริญพรตัดปริโภคก่อน ปรึกษาปรองดองระหว่างครอบครัวใช่ได้ท่านอย่ามีอะไรพะวงพะว้าพะวงพะวงสงกา อย่าติดข้อกังขา อย่ากังวลสงสัย ตัดปริโภคให้ได้ มาแล้วกินน้อยนอนน้อยพูดน้อยทำความเพียรให้มากถึงจะได้ผลอย่างสมค่าปรารถนา ต้องตัดกังวลนะ เรียกว่าวันโกนตัดปริโภคจริง เราอย่าเอากังวลมาใช้บางทีมานั่งเดินจงกรม นั่งปฏิบัติกังวลบ้างคิดถึงลูกคิดถึงครอบครัวคิดถึงเหตุการณ์คิดถึงงานท่านไม่ได้อะไรกลับไปเลยแม้แต่คน ก็ขอฝากผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านทุกหมู่เหล่าตัดปริโภคอย่าไปสนใจ การงานและเสียสละเวลาให้เป็นประโยชน์ต่อการงานและหน้าที่ในการพระกรรมฐานท่านอยากทำได้ไหม ตัดปริโภค ท่านมานั่งกรรมฐานชีวิตท่านมีค่าเมื่อไหร่เวลาท่านจะมีประโยชน์ ท่านมาเนี่ยอาตมาว่าท่านไม่ได้อะไรนะ มาเดี๋ยวเดียวกลับเนี่ยห่วงลูกห่วงหลานห่วงที่ทางกำลังจะไปโอน ห่วงขายข่าวขายก็ห่วงขายข้าวขายของ รับรองท่านไม่ได้เลยนะ พระก็ห่วงวัด ไม่เอาเนื้อใต้แต่ประการใด แถมเราห่วงครอบครัวห่วงลูกห่วงหลานล่าท่านไม่ต้องมาฝึกสมาธิไม่เป็นสมาธิแน่ ไม่เกิดประโยชน์เลยรับรองท่านจะกังวลถึงบ้านพอนั่งกำหนดจิตครับปั๊บคิดถึงบ้าน จิตออกไปเลยไม่รู้กี่ร้อยครั้งนี่แหละท่านจะเป็นอย่างนี้แหละ กังวลไม่มี ความรู้แปลว่าชัด ความรู้แปลว่าเด่นเห็นชัดความรู้ต้องบริสุทธิ์ความรู้ที่ออกมานั้นเป็นกฎแห่งกรรมจากการกระทำรู้สิ่งรู้จริงรู้ตื้นลึกหนาบางรู้กาลเทศะที่จาลักษณะรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์อย่างนี้ถึงจะถูกต้อง ไม่อย่างนั้นถ้าจะไม่รู้อะไรเลยนะ ถ้าจะรู้ของปลอมกลับไปนะเลยก็ว่าไปนั่งกรรมฐานไม่ได้เรียกก็ไม่ได้ ก็ท่านไม่รู้เลยมานั่งแบบไม่รู้กันเช่นนี้ เลยก็กลับไปแบบไม่รู้เลยไม่รู้กันเลยเหมือนเรือสินค้าแล่นมาแล้วไม่มีสินค้าบรรทุก กลับแล่นกลับไปบ้านกลับไม่มีสินค้าบรรทุกท่านจะขาดทุน1ค่าน้ำมัน2ขาดทุนค่าตอกหมันยาชัน3ขาดทุนเรือท่านจะล่มเรือท่านจะผุพังและจะเท่าทะเลแก่ชราโดยไม่ได้อะไรกลับติดตัวไป ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเรามานั่งกรรมฐานมานั่งใครมาฟ้องหน่อยไปเลย หนีไปเลยท่านจะไม่ได้ขาดทุนถึง7ชาติ ขาดทุนถึง7ครั้ง อีกประการที่2ท่านจะเสียสัจจะท่านจะทำอะไรไม่ได้ผล ถ้าคนเราออกแขกเสีย บอกเรื่องเสียจะเสียสัจจะตลอดไปทำหากินไม่ขึ้น รับราชการจะโดนไล่ออกแน่นอนเพราะเสียสัจจะนี่ตัวสำคัญ ขอเจริญพรอย่างนั้นเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร เสียสัจจะ พูดแล้วต้องทำทำไม่ทำเลย
อากาศร้อนมากเลยลูก โอ้ยแต่ร้อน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 
ขอเจริญพร ท่านผู้ซึ้งใจและจะปฏิบัติธรรม ตามแนวคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรม สวนเวฬุวันขอนแก่น เราไปตั้งไว้เพื่อบริการประชาชนชาวโลก ให้พ้นจากกองทุกข์นานาประการ ไม่ได้ไปตั้งไว้ไร้ความหมาย เวฬุวันมีชื่อมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าเรียกว่าสวนเวฬุวัน ป่าไม้ไผ่ ที่พระองค์ไปแสดงธรรมณสถานที่นั้น เราจึงตั้งให้เหมาะสม ที่ดร.ลำไยถวายไว้ มีไม้ไผ่ตรงถึงหลายร้อยกอ เหมาะสมที่เราจะตั้งคิดมานานตั้งแต่ไปเจอหลวงพ่อในป่าขอนแก่น แม่น้ำพอง เราคิดมานานแล้วถ้าได้ที่สถานที่เราจะตั้งชื่อว่า สวนเวฬุวัน
นี่ลูกนี้
ป่าไม้ไผ่ ตรงเป้าหมายที่เราตั้งใจมานานคือ สวนของดร.ลำไยอาจารย์ถาวร ควรจะตั้งว่าอะไร คิดมาตั้ง นานแล้วตั้งแต่เดินธุดงค์ไปหลวงพ่อดำในป่า คงจะเป็นสวนเวฬุวัน ต้องมีไม้ไผ่ ไผ่มีหลายชนิดเรียกว่าตระกูลไม้ไผ่ ก็ได้ความออกมาชัดเจนในวันนั้น และมาปัจจุบันขึ้นวันนี้จะไม่ขอกล่าว ท่านทั้งหลายตั้งใจมาปฏิบัติ เราต้องเพื่อการจะไปสอน เป็นผู้นำที่ดี เป็นครูตัวเอง เป็นสัญลักษณ์ของความดีญาณวิถีคือปัญญา รอบรู้ในกองกลางสังขารเราจะได้อ่านตัวออกก็จะได้บอกตัวได้จะได้ใช้ตัวเป็น เราจะได้เห็นตัวตายจะได้คลายทิฏฐิ จะได้ดำริชอบ เราจะได้ประกอบกุศลท่านจะได้ผลนาเป็นหลักฐานพันนั่นแหละท่านจะเป็นผู้สั่งสอนได้ ถ้าท่านไม่เข้าหลักนี้ท่านจะเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้ ไม่ขลัง ไม่ผูกสัมพันธ์โดยมนุษยสัมพันธ์ในชีวิตของท่านทั้งหลายเหล่านั้น ไม่น่าเลื่อมใส หล่อหลอมจิตใจให้เป็นที่ศรัทธาและเลื่อมใส เข้าในจุดมุ่งหมายของประชาชนคนทั้งโลก หล่อหลอมแปลว่าทำจิตใจให้สะอาด ศีลวิสุทธิ
แล้วก็ไอ้ปิดน้ำพอดีนะ
จิตวิสุทธิ
เปิดน้ำ
ปัญญาวิสุทธิ
เดินไปถึงน้ำเต็มพอดีลูก
ได้เมื่อไหร่ จะเป็นผู้หล่อหลอมน้ำใจของคนอื่นได้ฉันนั้น จะเป็นตัวอย่างที่ดีของประชาชน เป็นการแนะนำที่ถูกต้อง ตามครรลองของชีวิตแล้วนั้น จะขลังมาก เราจะดูพุทธประวัติพระพุทธเจ้า สอน เช่นอหิงสกะ องคุลิมานโจรเป็นวิสัยพระพุทธเจ้าองค์เดียว องค์อื่นสอนไม่ได้ ต้องโดนฆ่าตายอย่างเห็นชัด นางวิสาขา มหาบาติกาเป็นวิสัยพระพุทธเจ้าองค์เดียว คนอื่นสอนไม่ได้ นางปตาจาราเป็นวิสัยผู้เจ้าองค์เดียว ภาษาลิบุตรโมคคัลลาพระอานนท์สอนไม่ได้ โปรดทำความเข้าใจนี้ก่อน อย่างว่าเราจะไปสอนใครได้อย่างไร บารมีพอหรือไม่ จุดมุ่งหมายอันนั้น ถ้าบารมีไม่พอนะ คำสอนไร้ความหมาย คนที่เขามีบารมีมากนะเราจะสอนคนบารมีมากเสียก็ยาก ยกตัวอย่างให้เห็น เหมือนคนจนไม่มีสตางค์ จะไปแนะนำคนมีเงินเป็นพันล้านก็ยาก เราใส่สร้อย ก็สร้อยเจ๊ จน แหวนก็แหวนเพชรเจ๊เพราะไม่มีสตางค์จะซื้อ เราจะไปพูดอะไรมันจะขลังได้ยังไง มันจะไม่ขลังเลย โบราณท่านว่าไว้มีเงินก็ว่าน้องมีทองก็ว่าพี่ เราไม่มีเงินมีทองพี่น้องก็ไม่มี เราต้อง มีทรัพย์ มีชื่อเสียง สร้างความรักไว้ในใจให้มันมากมายเท่าที่จะควร ถึงจะสะดวกสบาย จะแนะนำใครใครก็เชื่อถือ ปิโยเทวุสนังแต่เราไปไหนไม่มีใครชอบ เลย ไปพูดเขาจะเชื่อไหม ขอถามท่านผู้จะไปแนะนำไม่มีใครชอบท่านเลย ท่านจะไปพูดเขาจะเชื่อไหม หล่อหลอมจิตใจของเราให้หล่อหลอมไปด้วยทองคำ แหลมลึกไปด้วยเพชรนิลจินดาในจิตใจของท่านด้วยสัจจะเมตตาสามัคคีมีวินัย แล้วนั้น ปิโยเทวนุสานังเป็นที่รักของเทวดาก่อนเป็นที่รักของมนุษย์ก่อน ทำไมเทวดามนุษย์มารัก เพราะเป็นที่รักของเขา ปิโยแปลว่าเป็นที่รัก เราทำยังไงเราจะเป็นที่รักของเขาได้ ความหมายอยู่ตรงนั้น เราเนี่ยไปทำอะไรไม่มีใครเขารักเราเลยเนี่ย ไม่มีใครเขาชอบเราเลยเนี่ย เราจะอมทองไปกี่ร้อยกิโลเขาก็เชื่อท่านไม่ได้ อมทองไปพูดเขาจะเชื่อไหม ถ้าท่านไร้คุณสมบัติไม่มีคุณธรรมไร้คุณภาพแล้ว จะหมดโอกาสจะไปสอนเขาได้ ไม่เป็นที่น่ารักไม่เป็นที่น่าเลื่อมใส ไม่เป็นที่เคารพ ไม่เป็นที่บูชาของประชาชน ไหนเลยใครเขาจะเชื่อท่าน ตรงนี้ขอฝากไว้ กับศูนย์ปฏิบัติธรรมของเรา ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครชอบ แล้วท่านจะไปพูดใครก็จะเชื่อท่าน แต่เขาชอบท่านแล้วรักท่านแล้วดีแล้วถูกต้องแล้ว ไม่ต้องอมทองไปแล้ว เพียงยักหน้าเขาก็เชื่อแล้ว ชี้นกต้องเป็นนก ชี้ไม้ต้องเป็นน้ำไม้ เรายังชี้นกชี้ไม้ไม่ได้ แล้ว เราจะอมทองไปหรือเขาจะเชื่อถือเรา อมทองไปเท่าไหร่เขาก็เชื่อถือท่านไม่ได้ โปรดตีความให้เข้าใจเข้ามาหาตัวเอง ถึงจะขลังและศักดิ์สิทธิ์ ความในใจเราไม่มีเงินความดีเราจะไปพูดให้เขาดีเนี่ยมันทำไม่ได้ จะไร้สาระมาก จะไม่เกิดประโยชน์ผลแต่ประการใดขอออกไตเติ้ลให้ฟัง ตั้งแต่ศูนย์ปฏิบัติธรรมศูนย์เวรวันแห่งไม้ไผ่ตรง มาก่อนนี้มีคนรู้จักไหมเนี่ยไม่มีใครรู้จัก ยังไม่มีคุณภาพเท่าที่ พอมีคุณภาพเขาบางคนก็หลั่งไหลไปเองใช่ไหม ไปคนเข้าเดี๋ยวก็ไปสองไปสองเดี๋ยวก็ไปสามไปสามไปสี่ไปห้าจนบัดนี้จนไม่มีที่แล้ว นี่ตรงนี้แหละจุดมุ่งหมายอันนั้น
ค่ะท่านผู้ชม
ขอฝากท่านไปคิดด้วยความจริงใจด้วย
วันนี้สาวดำก็มาทำความสะอาดกระท่อมศาลานะคะวันนี้
ถ้าท่านไม่คิดมันก็ไร้ความหมาย
มาทำความสะอาดกระท่อมศาลานะคะ
คนเราไม่มีสติปัญญาที่จะคิด
ก็เดี๋ยว เข้าพรรษานะคะพ่อปู่ก็
เมื่อก่อนมีใครรู้จักไปตลาดขอนแก่น
จะ กลับมา
ในจังหวัดถามว่าไปศูนย์
เข้าพรรษาที่นี่ค่ะวันนี้สาวดำ
ปฏิบัติธรรมมีวันรู้จักไหมไม่รู้จัก
ก็มาทำทุกวันละค่ะแต่วันนี้จะ
ไม่เคยอยู่ที่ไหน บัดนี้ไม่ต้อง
มาทำทุกวันค่ะแต่วันนี้จะมา
แค่เด็กมันก็รู้จัก
บอก FC นะคะว่า
ไม่ได้จึงรู้จัก
พ่อปู่ท่านก็จะมา จำพรรษาที่นี่นะคะ
ก็ไปกันมากมายจนปากต่อปากก็พากันไป
นี่คือกระท่อมศาลาค่ะ
หลายบ้านหลายหมู่หลายเมือง
ก็
หลายอำเภอ
ปูกระเบื้องแล้วไม่ใช่
หลายจังหวัดก็เข้าไป
ปูกระเบื้องแล้วไม่ใช่น้อยๆนะคะ
แต่พอที่สนใจปฏิบัติธรรมก็รู้จักคนที่ไม่สนใจก็เดินสวนทางไปไม่รู้จักเช่นเดียวกัน
ทำ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย สาธุจ้าวันนี้วันที่ 16 มิถุนายน 2565 ขอให้ FC ทุกคนมีโชคกับเลขในสวนธรรมนะคะ
ขอฝากพี่น้องที่ปฏิบัติธรรมไว้ด้วย นี่แหละเราจะไปแนะนำพระ